นอกเหนือจากข่าวสารที่รัฐบาลและคนเสื้อแดงพยายามให้ร้ายองค์การพิทักษ์สยามไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน หกพัน ล้านที่ให้มาสนับสนุนการชุมนุมมาจากบ่อนและผู้มีอำนาจที่ต้องการจะล้มระบอบประชาธิปไตยไม่เพียงเท่านั้นยังมีเรื่องแดงเทียมที่พูดขึ้นมาว่ามีการเตรียมเสื้อไว้ดำเนินการเรื่องนี้ตัวแต่โดยข้อเท็จจริงแล้วคนเสื้อแดงได้มีการยอมรับเช่นโกติได้บอกว่าในขณะนี้จะมีการเตรียมคนและเตรียมกำลังอาวุธต่างๆเอาไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ต้องการมาโจมตีกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามแต่เพื่อไว้ป้องกันหากว่ามีการรัฐประหารจากแผนของการพิทักษ์สยามในการชุมนุมแล้วคนเสื้อแดงก็จะลุกขึ้นสู้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยข่าวเพื่อข่มขู่หรือว่าจะเป็นเรื่องจริงรัฐจะต้องยืนยันและหน่วยข่าวทั้งหลายจะต้องติดตามว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไรสนธิยานเชิดฤทัยในธรรมรายงานครับ